สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับ แนวทางนะคะ แนวทางของวันพุธนะคะ วันที่ ยี่สิบหก แต่ก่อนอื่นเลย แอดขอสรุปของวันที่ ยี่สิบห้า ให้ก่อนนะคะ สรุปคร่าวๆค่ะ พวกดาวนะคะ พวกดาว โอ้ เมื่อคืนนี้เกือบแตกสามตัวนะ หนึ่ง สอง สี่ นะคะ แอดได้มา สาม หนึ่ง สี่ นะคะ ตัววินก็ไม่แตกเลยค่ะ ตัววินไปเข้าหน่อยหมดเลย ศูนย์ เจ็ด ห้า นะคะ ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด เนาะ โอ้ย พูดกับหวยแล้วเหนื่อยค่ะ <laughs> หัวงอกหมดละคอย เลขทูบก็ไม่แตกนะคะ สงสัยจะไปแตกดาวปกคืนนี้แล้วมั้งคะ โอ้ย แตกยากค่ะ จักสิไปแตกหวยไทยบ่จัก ก็จะเข้าพรรษานะคะ ส่วนมากจะเข้าพรรษาก็ไม่ค่อยได้นะคะ จริงๆ แอดพูดจริงๆเลยนะคะ ก็กลัวเพื่อพวกเพื่อนๆตามแล้วแบบทุ่มทุนเนาะ ส่วนมากใกล้ๆเข้าพรรษานี่ไม่ค่อยได้ค่ะ เข้าพรรษานี่ยิ่งไม่ได้เลยนะคะ แต่ปีนี้จะลองให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ แอดก็งงเหมือนกันค่ะ ทั้งเขย่าทั้งอะไรแล้วก็อะไรแล้วนะคะ ยังมาได้สามหนึ่งแปด แปดสามหนึ่งอีกมันก็เกินไป บ่แม่นทูบแอดมิเตอร์สามแปดหนึ่งบ่ฮึ ห่วย น่าลองจุดเล่นดูได้เฮ้ย โอ้แต่ทูบแอดเป็นกล่องเลยนะคะ เยอะค่ะ <laughs> สั่งมาจุดเลขโดยเฉพาะเลยนะคะ หรือจะไปหวยลาวพรุ่งนี้บ่ฮึ แปดสามหนึ่งฮึ โอ้ ก็เบาๆนะคะ สำหรับเลขทูปใครที่จะทุ่มเลขทูปก็เบาๆนะคะ เพราะว่าไก่เข้าพรรษาไม่ได้จริงๆค่ะ หรือเพิ่นหยุดให้หรือบ่จากเพิ่นเลยให้แต่ตัวเก่า เอานะคะ ดาวปกเราก็เด้งไปนะคะ เมื่อคืนนี้เจ็ดแปดเก้านะคะ แล้วก็หนึ่งสี่เนาะ ก็เข้าไปนะคะ เมื่อคืนเห็นไหมแอดบอกแล้วดาวปกมันจะมาเบิ้ลนะคะ มันมาเบิ้ลอีหลี โอ้แต่เสียใจนะคะ หนึ่งสี่สอง แอดสาม โอ้ย เอาสองมา เอฟ ซี อาจจะแตกสามตัวเลยนะคะ วันนี้ก็ลองติดสามตัวไว้ค่ะ แต่แอดว่าวันนี้มันเป็นเลขพี่น้องค่ะ เพราะว่าหวยมันมาแปลกๆค่ะ แอดทำได้แต่สี่ห้าเต็มไปหมดเลยทุกสูตรเลยนะคะ แอดก็เลยงงว่า มันจะมายังไงเนาะดาวคืนนี้นะคะ หรือมันจะเอาตารางนี้ไปออก ตารางนี้สวยได้สองสี่ห้า สองสี่ห้า อันนี้ค่ะคร่าวๆสรุปให้นะคะ ตารางเลขชุดเข้าดีนะคะ เลขชุดถือว่าเข้าดีเลยนะคะ เลขชุดเข้าดีอยู่ได้หมานอยู่ได้ใครที่เอาไปนะคะ ก็ลองวัดดวงลองทบกันดูค่ะ แต่ว่ามันหลายตัวค่ะ ก็เหมือนที่เรารูดนะคะ เหมือนที่เรารูดเอาไปพิจารณากันดูอันนี้แอดทำให้ดูคร่าวๆนะคะ สงสัยพรุ่งนี้หวยลาวพัฒนาจะเลขสูงเลย เพราะว่าแอดจับได้เจ็ดแปดเก้า แล้วพออันนี้ได้เลขสูงแต่ว่าสูตรได้เลขต่ำได้ โอ้ย พูดกับหวยแล้วปวดสมองค่ะ มาดูกันค่ะแนวทางเล่นทั้งวันนี้เล่นได้ทุกหวยนะคะเป็นแนวทางคร่าวๆแต่บางทีก็นำทางได้ดีนะคะนำทางหวยอื่นได้ดีเพราะว่าบางทีสูตรหลักก็ไม่เข้านะคะ อันนี้เป็นสูตรมั่วค่ะเข้าเข้าดีดีค่ะเข้าทุกหวยเลยนะคะ แอดก็เอามาแบ่งปันใครที่ยังไม่มีสูตรนะคะบางทีก็เอาไปเล่นหงเล่นหุ้นไปเล่นนู่นเล่นนี่ค่ะลอง ลองพิจารณากันดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นดาวคืนนี้นะคะคืนนี้นี่ของวันที่ยี่สิบห้านี่แต่ว่าแอดมาเขียนให้ทุกคนอาจจะงงเนาะเป็นวันที่ยี่สิบหกนะคะ จักละแอดก็ลงมาอย่างนี้จน จนทำไปอย่างนี้นะคะแอดก็ไม่ได้เขียนให้นะคะมันของคืนนี้อ่ะ เอ้าก็มันเป็นของพรุ่งนี้มันก็ต้องเป็นของวันที่ยี่สิบหกสิ <laughs> ไม่รู้ล่ะ ก็ดาววีมันก็ข้ามวันไปแล้วเนาะ ดาวปกก็ตีสามหนุนมันก็ข้ามวันไปแล้ว เอามาดูกันนะคะวิ่งลูดของวันพุธนะคะวันพุธเจ็ดแปดเก้าจะจะใช่หรือไม่ใช่เนาะเลขคือสูงแท้แต่ว่าอาทิตย์นี้เลขก็ต่ำก็สูงสลับกันไปนะคะ โอ้ยไปไม่ถูกค่ะเล่นยากค่ะช่วงนี้หวย มีเงินเป็นแสนเป็นล้านก็บ่พอหรอกพี่น้องเอ้ยตัวนั้นก็สวยตัวนี้ก็ดีค่ะอยากได้เงินเขาก็ต้องทุ่มทุนสร้างนะคะ ใครที่ว่าหวยเยอะก็ลองพิจารณาเม็ดเดียวเม็ดเดียวเข้ายากค่ะเพราะว่า โอ้ย ขนาดไปตั้งหลายตัวยังไม่ถูกไปเม็ดเดียวมันถูกนี่สุดยอดเลยนะคะ เอาหลังจากบนเสร็จแล้วนะคะก็มานะคะวิ่งลูดเจ็ดแปดเก้านะคะของวันพุธวิ่งลูดเจ็ดแปดเก้าจับคู่นะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามตัวที่แอดวงให้นี่ไม่ใช่ตัวเน้นไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าตัวไหนที่ว่ามีหกกับเก้าบนหัวนี่มันเอามาทำสามตัวได้ค่ะอย่างเช่นนี่ หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสอง หกเก้าสามแต่ว่ามันมีแต่นะคะมันจะกลับเป็นหกหกสาม หก เก้าเก้าสามได้นะคะแล้วก็สามสามเก้า สามสามหกประมาณนี้ค่ะมันจะเป็นตัวแปรหวยออกมานะคะ ใครที่บางทีแอดไม่ได้ให้สามตัวในนี้แต่ว่าบางทีมีอย่างนี้เหมือนห้าหกเก้าของวันนี้ที่มันออกหวยฮานอยนะคะนี่ที่แอดเขียนให้มันเอามาทำเป็นสามตัวได้ค่ะทุกคนจับมาทำสามตัวได้เลยนะคะเราต้องดัดแปลงหวยเอาค่ะบางทีสามตัวนะคะเผื่อฟุกนะคะ ลองจับกันดูในสูตรแอดนี่แหละค่ะบางทีเผื่อฟุกนะคะ ถ้าแอดให้หกนี่เห็นไหมให้หกกับเก้าอย่างเงี้ยบางทีมันมานะคะอาจจะเป็นสามสามหกก็ได้หรือว่าหกหกเก้า หกหกสามหรือจะว่าเป็นหกสามเก้าอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ว่าแอดไม่ได้แปลงเป็นหกหกสาม เก้าเก้าสาม สามสามเก้าให้นะคะพวกนี้พวกเลขพวกนี้มันต้องดักค่ะ ถ้าใครมีสาม สามตัวแบบเม็ดเดียวเนี่ยลองเอาเลขทูบนี่ดูแอดแปลออกมาสิคะ ดูแอดแปลงเลขสิคะเลขทูบนี่ยังไม่หมดได้นี่แปลงได้อีกเด้อค่ะ มาดูในตารางกันนะคะ ในตารางมี หนึ่งหกเก้าศูนย์แปดสี่เจ็ด นะคะ หนึ่งหกเก้าศูนย์แปดสี่เจ็ด หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดสี่ หนึ่งหกหก ก็กลับหัวเป็น หนึ่งเก้าเก้า นะคะ หนึ่งหกสี่ เก้าหกแปดหก เก้าแปดสี่ เก้าหกหก เก้าหกสี่ นะคะ ก็ตัดเล่นในตารางแอดก็ขึ้นเป็นเลขชุดให้นะคะ เลขชุดวันพุธนี่นะคะ ก็จะเป็น หกสี่หกหก อ้าว เบิ้ลแอดไม่ได้เอาขึ้นให้นะคะ หนึ่งสี่หก โอ้ย หกสี่หกหก แปดสี่แปดหก หนึ่งหกเก้าหก หนึ่งแปดเก้าแปด ก็กำหัวหกเก้าเอาค่ะ ก็กำให้แล้วนะคะ ในตารางก็จะเป็นตัวข้ามฟากจะเป็น หนึ่งสี่ มีไหมล่ะ หนึ่งสี่เก้าสี่ นะคะ หนึ่งหกเก้าหก ตัวข้ามฟากจะกลับหัวเอานะคะ ตัวนี้ตัวข้ามฟากก็เอาขึ้นเป็นเลขชุดหมดนะคะ แอดจะเอาในตารางขึ้นเป็นเลขชุดของแต่ละวันนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ หวยตารางคือได้เบิ้ลที่ พี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ดาวปลุกจะเบิ้ลนี่บอกแต่ว่า วันนี้หุ้นเบิ้ลไหมคะ แอดมาตื่นช่วงบ่ายๆแล้วนะคะ ได้ไปเล่นช่วงบ่ายๆ ช่วงบ่ายเกือบบ่ายโมงบ่ายเที่ยงบ่ แอดก็จำไม่ได้ไปเล่นกระดานไหนนะคะ แต่ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นหวยเบิ้ลนะคะสำหรับหุ้น แสดงว่าดาวปลุกจะไม่เบิ้ลบ่ แต่ว่าตารางมันได้เบิ้ลมันจะเบิ้ลหวยไหนล่ะคะ ตารางได้เบิ้ลนี่ส่วนมากมันจะชอบมาพวกนี่โอ้ยหวยลาวพัฒนาเบิ้ลเนี่ยเลยค่อยว่า <laughs> แอดแอดล่มจมกับเบิ้ลนะคะ ช่วงนี้ เอ้า ดาวปลุกดาวีก็พอไปวัดไปวาได้ค่ะ อาจจะมีหลุดบ้างนะคะ แต่แต่ก็นานๆหลุดครั้งหนึ่งนะคะ บางทีก็ถี่ๆเลยนะคะสำหรับแอด แล้วแต่อารมณ์มั้งคะ ไม่ใช่อารมณ์แอดนะคะ อารมณ์สูตร โอ้ยแอดว่าดาวปลุกมันเป็นแปลกๆเลยทุกคน ไม่ใช่มันจะเป็นเลขพี่น้องมาบ่ แอดทำได้สีมีแต่สีห้าสีห้าเรียงกันเต็มเลยแล้วทุกคนบอกเอาสองมาจากไหนนะคะ มันก็เหมือนหนึ่งเอ่อสามหนึ่งสี่เมื่อคืนนี่แหละค่ะ แอดจับได้สามตัวนะคะ เมื่อคืนนี้จับได้สามหนึ่งสี่แอดก็เอาตัวหลังเอ่อ หนึ่งสี่ลงมาเนาะ แต่รอบนี้จับได้สี่สองสี่ห้าแอดก็เอาสี่ห้าลงมาเป็นสองตัวค่ะ แอดไปแค่สองตัวนี้นะคะ สี่ห้าเบิ้ลนะคะ ไปสี่ห้าเบิ้ลเท่ากับสี่ห้าเบิ้ลนี่คือ ไปสี่ห้านะคะสอง สองก็เอาไปทำเป็นสามตัวเพราะว่าแอดมันไปสามตัวแล้วไงคะสี่ห้าเบิ้ลมันไปสามตัวแล้วค่ะ ถ้าไปสี่ตัวแล้วมันมาละมันมาเด้งครบก็ก็ได้กำไรค่ะ แต่ถ้าไม่ไม่มานี่ขาดทุนนะคะ แอดก็เลยไปแค่นี้ค่ะ ไปแค่นี้ถ้าถูกหนึ่งตัวนี้ได้กำไรแค่นิดเดียวนะคะ นิดเดียว ถ้าเบิ้ลมาก็ได้กำไรนิดนึง แต่ถ้ามาสองตัวนี่โอ้ได้กำไรอยู่ ค่ะก็ต้องเหลือไว้ค่ะแล้วก็หักลบกบหนี้กับสามตัวก็ ถ้าถูกตัวเดียวก็เท่าทุน <laughs> ไม่ได้ไปเยอะค่ะไปพอไปพอลุ้นนะคะบาทสองบาท ช่วงนี้ไม่กล้าเล่นเยอะค่ะกลัว กลัวดับแนวนะคะยิ่งวันพระด้วยก็กันเบิ้ลไว้ค่ะกันเบิ้ลไว้นะคะ สำหรับดาวปุก ดาววีนี่แหละมันจะเบิ้ลคืนนี้แอดว่า แอดตามเบิ้ลจะเหนื่อยแล้วเด้ ใครสายเบิ้ลก็ลองพิจารณาดูนะคะดาววีแอดยังอยู่ที่สี่เก้าตัวเดิมค่ะแอดได้ตัวเดิมเลยนะคะแล้วก็เบิ้ลค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะคืนนี้ใครจะไปด้วยอาจจะได้เด้งก็ได้นะคะ มีสองทางของเรานะคะรอดกับดับแนวนะคะ เอาเมื่อคืนนี้มันก็เข้าอันนี้หมดเด้เข้าตัวเจาะหมดเลยนะคะทั้งดาววีดาวปุกนะคะนี่ตัวเจาะเล่นทั้งวันเอาไปพิจารณากันดูนะคะ เอ้า มันสิออกเด็กถูกพอนี้ละ เฮ้ยเมื่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเอสก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เป็นแนวทางที่ดีอันนี้เป็นแนวทางรวมๆของทุกหวยนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเอาไปพิจารณากันดูสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันที่คลิปหวยลาวพัฒนานะคะ จักจะเป็นยังไงจะรอดปลอดภัยไหมพรุ่งนี้เรา ก็ขอให้หมานกันนะคะสวัสดีค่ะ